ใช่ อย่างนี้หนึ่งครับ
ไม่ต้องเอาปิกอัพเลยป้า
ครับ
ขั้นสิว่าจะเอาปิกอัพ
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งใกล้ๆนะครับก็ใช้แบบนี้ดีกว่าถ้าไม่เจอทางเขาชัน
ปิกอัพเก่าๆ ใกล้ๆค่ะใกล้ๆไปขายของตลาดนัดอะไร
ใกล้ๆตลาดนะ
ๆอ๋อถ้าตลาดนัดหมู่บ้านวิ่งรอบเงี้ยสบายมากสบายมาก
อืมใช่ใช่ขายในหมู่บ้าน
คือแบตเตอรี่เนี่ยมีสองชุดชุดนี้จะวิ่งได้ร้อยกิโลละ
อืมเออ
เพราะว่ามันจะได้หอยถุงผักนี่ไงใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ตะเวนขาย
ใช่
ถ้าขายแล้วเลาะบ้านขายตลาดนัด
ใช่ครับแต่เหมาะนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ต้องเติม แล้วมันไม่เร็วมากมันปลอดภัยตรงนี้นะครับมันไม่ต้องเร็วมาก
ครับสำหรับทริปที่เอ่อมาเที่ยวภูทับเบิกเนี่ยก็ได้มีเซอร์ไพรส์ให้เราได้ขับทดลองขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของอีรอนรุ่น เอ็กซ์ ห้า ขึ้นยอดเขาภูทับเบิก เกินคาดแล้วก็ได้ทำลายกำแพงความกลัวทั้งหมดที่ในใจเกี่ยวกับคุณภาพของ รถของเราทั้งหมด ตอนนี้ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับแบบทีมงาน evspeed ที่ทำงานอย่างหนัก ผมรู้เลยว่าทุกคนทำงานหนักมาก เพื่อที่จะพารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเราขึ้นถึงยอดเขาภูทับเบิกให้ได้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Elon Motor รุ่น เอ็กซ์ ห้า ขอบคุณเพื่อนๆกลุ่ม biker ที่มาร่วมขับออกทริปกับเราด้วย แล้วก็เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์เลยก็คือมีเพื่อนร่วมทางของเราเพิ่มมาอีกก็คือ Truck Rider ครับ อันนี้ต้องให้คุณช้างได้อธิบายเกี่ยวกับตัว Truck Rider ครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ดีไซน์สวยงามแล้วก็สนุก สร้างความสนุกให้กับทีม evspeed ขึ้นมาอีกครับ เชิญครับคุณช้างครับ
ครั้งนี้นะครับหลังจากมาทดลองความเซอร์ไพรส์จากรุ่นน้องที่น่ารักเนี่ยนะครับก็ เรามาเจอประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากแล้วก็ Truck Rider ได้ให้ความรู้สึกดีๆกับผู้คนใกล้ชิดธรรมชาติมากๆแล้วก็รู้สึกว่าได้พิสูจน์กำลังของรถ แล้วก็สมรรถนะของรถ สมบุกสมบันทนแล้วก็สู้ครับ
สำหรับความรู้สึกจริงๆเนี่ยที่เราได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขึ้น บนยอดเขาภูทับเบิกเนี่ยผมคงตอบทั้งหมดไม่ได้ ก็ต้องให้เพื่อนๆ biker เนี่ยมาช่วยตอบ
เชิญเลยครับผม
เชิญครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
relax นะครับเป็นไงบ้างครับผม
เอาอันแรกก่อนคือมิตรภาพครับ มิตรภาพที่ดีสำหรับเพื่อน การได้ขับขี่กับเพื่อนมันเป็นความสุขอยู่แล้วครับสำหรับ biker และสมรรถภาพของรถ รถไฟฟ้าที่ไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะไปได้ถึงขนาดนั้นครับ
โอ้
เยี่ยมครับ
ขอบคุณมากครับของพี่โอครับ
จริงๆก็อย่างที่พี่รุธบอกครับผมอันดับแรกคือมิตรภาพเหมือนกัน แล้วก็อย่างก็เรื่องของสมรรถนะรถผมมั่นใจลึกๆว่ามันจะต้องไปได้ แล้วมันก็ไปได้จริงๆครับ
ขอเชิญเพื่อนอีกสองท่านที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมสร้างประสบการณ์ในการขึ้นยอดเขาภูทับเบิกด้วยกันอีกสองท่านครับ
มาครับมาครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเป็นไงบ้างครับขอถามความรู้สึกครับเอาจริงๆครับ
ก็จริงๆแล้วมันขับขี่คล่องตัว
ผมชอบนะ รู้สึกฟินมากเลย
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ เพื่อนเราที่โดนเซอร์ไพรส์ขึ้นมาในทริปนี้นะครับ แล้วก็ตามขึ้นมาช่วยเหลือเราเยอะมากเลยพี่เอกแล้วขับขี่แล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ผมว่าประหยัดและคุณภาพดีจริง ๆ ครับผม
ตอนแรกที่เราคุยไว้ว่าจะมาที่นี่เซอร์ไพรส์ที่ evspeed ปรากฏมาจริงๆ เราไม่ได้ทำงานแค่มาแล้วขึ้นทับเบิกเลยไม่ใช่นะครับ เรามีทีม survey อ่าขอบคุณที่ทีม survey ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วจะขาดไม่ได้ทีมช่างของ evspeed ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ คือเราจะไม่ได้มาแค่ อยากจะมาก็มา อยากจะขับก็ขับนะครับ ทีมนี้สำคัญมาก เพราะนั้นพี่ๆทำให้เราได้สำเร็จงานนี้ได้ ต้องขอบคุณพี่ๆเขาเลยครับ โอเค
ครับขอบคุณครับ อันนี้ยกขึ้นก่อน
เอ๊ะดำดำดำขนดินขนทรายเล็กๆน้อยๆ
โคตรเท่
ซื้อซื้อเป็นขนปุ๋ยขนยาลงคะนาไปเลยดำลงปุ๊บ
ยอมใจกับคันนี้
เป็นแบรนด์ที่ที่เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ ผลิตส่งออกอยู่ปีหนึ่งหลายล้านคัน
ทีมงานคุณภาพ <laughs> นี่มาช่วยแต่งตัวยังไม่เสร็จนะครับ แต่มาช่วยเซ็นรถนะครับ <laughs>